ครับผมสวัสดีพี่น้อง ทุกคนนะครับเนาะชาว ตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบมาพอครับช่องอีสานฟิชชิ่งนะครับเนาะ มาเบิ่งเบ็ดที่ปักไว้เมื่อคืนนี้ หลังจากที่ได้โตไปแล้วเมื่อคืนนี้สองโตครับผมเป็นปลากดเหลือง นี่บรรยากาศยามเช้าครับผม เวลาตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าครับเนาะ บรรยากาศงามแห้งครับผม มีภูเขา ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นครับผมบรรยากาศก็ครึมๆในจักหน่อย เป็นคือฝนสิตก หลังจากที่เก็บมาแล้วประมาณสิบหลังครับผม กะ บ่มีโตนะครับฟ้าวครับผม บ่มีโตให้เห็นเลย ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่าสิมีโตบ่ครับเสาร์นี้ แต่ว่าปลาขึ้นน้ำหลายครับ ไปครับ แต่เหยื่อบ่เห็นครับ เหยื่อ เหยื่อหายแทบทุกหลังเลยครับ นี่อ้ายเพิ่นมา เบิ่งคายมันครับเพิ่นลงคาย มีหน้าหน้าเพิ่นมาลงคายไว้ครับ ครับ เดี๋ยวเราถาเบิ่งผลงานของนาเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นมาเบิ่งคายพอดี <laughs> ว่าสิมีโตบ่ <laughs> แต่ว่าปลาขึ้นหลายหลายครับนี่นี่ ครับหน้าเพิ่นกำลังเข้ามาเบิ่งคายของเพิ่นครับ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นเก็บคายสักพักหนึ่งครับ จังไปเบิ่งเบ็ดผม คายน่าสิมีโตอยู่ครับเพอปลามันหลายครับปลาขึ้นน้ำหลายแฮง นะครับ น้าเพิ่นเริ่มเก็บแล้วครับ นะครับปลดปลาแล้วครับพอมีโตนะครับ <laughs> เต็มอยู่ครับผม นะครับโอ้โหหลายแห่งครับ ขาวไปเลย <laughs> ในคาย หลายแห้งครับปลา ตะไคร่น่าสิประมาณสามเส้นสี่เส้นนะครับประมาณนี้ นะครับ กับพ่อมีโตครับผม คือว่าบ่ผิดหวังแหละครับถ้าลงขาย ทางพุ่นกับมีเสี้ยนแหเพิ่นครับโอ้ตกปลาทางพุ่น ปากท่อครับ เริ่มมา ลงแหกันแล้วครับ นะครับ ติดเต็มเลยครับถ้าได้ติดก็คือ เขามาเป็นกลุ่มเลยครับปลา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ <coughs> ตาสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับเด้อ <laughs> เขามีโตอยู่นะครับเนาะ เขากับเป็นกลุ่มเลยครับตาข่ายยักเส้นครับตา ตาข่ายสามเส้นครึ่งนะครับเนาะ มีโตครับผมมี พ่อได้ปลดโยตาว่าพ่อได้ปิ้งยามมื้อเช้า ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับสำหรับการลงข่าย ครับ ตาบอกว่าขายบดีครับขายเก่านะครับ นะครับ ก็พอมีโตครับผม ครับ ถ้าถือก็คือว่าหลายเลยครับเขาเป็นคูเป็นกลุ่มเลยครับนะครับ ครับ เต็มเลยครับขาวโพลนเลย <laughs> ก็มีเรื่อยๆครับผมสาวขึ้นมากก็มีโตตลอดเลยครับ นะครับ คุณครับ <laughs> มา มาเถื่อปดเถื่อเป็นทุนแหละครับเป็นสิบสิบทุนแหละครับ ครับ <laughs> มีโตเรื่อยๆครับสาวขึ้นมากก็คือมีโตเลยครับ บ่ผิดหวังเลย นะครับมีโตตลอดครับ ครับผมขอบคุณครับตาครับ ครับผมบัดนี้กะ เดี๋ยวเวลาแล้วครับไปเบิ่งเบ็ดปักผมบัดนี้ มาลุ้นกัน <laughs> ว่าสิมีโตบ่หลังจากที่ได้ไปเมื่อคืนนี้แล้วสองโตเนาะครับเนาะ มาลุ้นกันครับ แต่ที่เบิ่งๆคือเงียบเท่าไหร่มื้อนี้ <laughs> ปกติแถวนี้ครับมันมันมันหลายแห่งครับปรากฏช่วงที่ผมมาปักแรกๆนะครับ แถวนี้คือยางลงมานี่ ปักบ่หลายครับหนานี่ปักประมาณสัก หาขั้นครับกับมีโตพอมีโตอยู่ อย่างน้อยก็ มีสองสามโตครับ แต่มื้อนี้เงียบๆเนี่ยน้ำมันขึ้นเนี่ยครับ ฝนตก ปลาขึ้นน้ำดีขนาดครับช่วงนี้ สำหรับเซียนเบ็ดนะครับเนาะเซียนเบ็ดเซียนนาดิน เซียน ชะโด ล่องเขามาเบิ่งได้ครับอยู่นี่ หลายครับมีโตครับพอมีโตอยู่ครับแล้วก็พุ่นครับน้องปลาไหลวิว มองที่เพิ่นตกปลานะครับเนาะ ที่อยู่ครับ ช่วงโซนนะครับ ปลาเขาดีขึ้นครับช่วงนี้ ปลานิ่นมีแต่ใส่โบโบครับผม แล้วก็หลายๆแพร่ครับ อยู่อ่างน้องปลาไหลครับผมช่วงนี้ พอมีผลงานให้เห็นกันอยู่ครับ ไปครับไปเรื่อยๆเฮ้ามานี่ เก็บเบ็ดไป เอ่อผมว่ามีโตแล้วครับตัวนี้นะที่มีโตครับผม หลังจากที่ยามา เนี่ยครับ เริ่มมีโตให้เห็นแล้วครับแต่ว่าผมบ่ได้เอาแนวมาใส่ เดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาอันนี้ก็กระช่างก่อนแป๊บหนึ่ง เริ่มมีมีแล้วตัวหนึ่งครับเห็นแล้ว แต่ยังบ่ยางไปเบิ่งเดี๋ยวไปเอากระช่างก่อน บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิงามแน่ครับผม มื้อนี้ก็เป็นครึมๆครับผม ก็มีวิวหลังภูเขา เป็นอีกฝากหนึ่งของอ่างครับผม บรรยากาศธรรมชาติครับผมแต่วิวก็รับประกันร้อยล้านครับผมช่วงนี้ ครับผมเดี๋ยวไปเอากระช่างปลากันครับ นี่ครับบรรยากาศไม้นะครับเนาะ ถามากอะถือว่าพอมีโต้ครับพอได้ครับ แต่ถ้าบ่ได้ก็มีมีหอยสำรองครับ ไปมาเบิ่งผลงานกันเลยครับตัวแรก ตาเพิ่นกับปลดไปเรื่อยครับผม ดึงบาทได้กับปลดบาทนั่น ครับ ตาว่าพ่อได้ปลดแต่ว่าข้าว่าพ่อได้ปลดนี่ผมว่าบ่หน่อยครับหลายครับ เป็นปลากดคือเอาครับผม เป็นปลากด หลุดอีกซะหน่อยเนาะ นี่ครับ ข้าจะทายอยู่คือมือน่ะหลุดโอ้บ่น่าหลุดแล้วครับเต็มปากเลยครับ สายเบ็ดลอยเข้าไปข้างในเลย นี่ครับตัวปลา เกือบแล้วครับเกือบสิหลุดไปแล้ว โอ้โห เบิ่ง action เบ็ดครับ เออ ขอสำรวจฮึบ เรียบร้อยครับผม ตัวแรกมาแล้วครับ เป็นปลากดเหลืองครับผม เกือบ ใช่ลูกปลาครับผม ลูกปลาหมอลูกปลานิ่นนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวแรกครับผม ของเสานี่ เป็นตัวที่สามของคลิปนี้ครับผม เกือบสิรุดไปแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาลูกกันนั่นนั่นพอดีรุดเลยครับนี่ กระชากขึ้นมาพอดีรุดเลย ฮึบ ครับ โอเคครับผม เป็นตัวแรก ครับเนาะ ใส่กับถือว่าบ่น้อยครับประมาณใส่ สองขีดครับผมตัวนี้ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเบ็ดสักแป๊บหนึ่งครับ ไปครับผมไปลุ้นกันต่อครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเรื่อยๆ ก็บ่ฮู้ว่า ปักไปใช้เนี่ย <laughs> ผมก็บ่ค่อยจำไม่ได้หรอก อ๋อ นี่ดิ ตัวนี้ อึ๊บ ผลงาน นาสิหลุดครับตัวนี้ เบิ่งจากเบ็ดแล้วสภาพเบ็ด แล้วก็สาย โอ้บ่รู้ครับผม ไปครับเรื่อยๆครับ นี่ครับตัวที่สองครับผม ติดๆเลยครับ บลูว่าป้ายังเบิ้งครับเบ็ดโนมเลยครับ ปลายโนมลงเลยนะที่เป็นปลากดแล้วครับผมว่า ตัวที่สองนะครับเนาะหลังจากที่เก็บมาเบิ้งครับจมน้ำหัวปักเลยครับ อึ๊บขออนุญาตเบิ้งก่อนเด้อครับเด้อเช็คกันครับ โอเคครับเป็นเป็นปลากดคือเอาครับผม ชึบ ครับ ตัวที่สองครับผม เป็นปลากดเหลืองใส่ดุนเดียวเลยครับ เออ เดี๋ยวผมปลดปลากันครับแป๊บนึงครับ ยากเนาะครับเนาะบริเอาขาตั้งมา ขาตั้งกับท้ายในมือถือครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมปลดปลาก่อน เป็นปลากดเหลืองใส่เดียวกันเลยครับโตงามครับผม โอ้โห ร้อยครับผมตัวที่สอง นี่ครับตัวที่สองครับพี่น้อง ไปไปลุ้นกันต่อเลยครับ